สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Trader and Gamer นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเกมที่เป็นกระแสพอสมควรนะครับก็คือเกมนี้นะครับ Eldenring ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้เลยครับว่าค่อนข้างฮิตพอสมควรครับในช่วงเวลา ราวๆเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำคลาส1คลาสนะครับก็คือคลาส Vagabond หรือภาษาไทยก็คืออัศวินเร่ร่อนนั่นเองนะครับมาดูที่ค่า status เริ่มต้นกันนะครับของคลาสนี้ คลาสนี้จะเริ่มด้วยค่าพลังชีวิตก็คือ 15ครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ แล้วก็มีค่าสภาพจิตใจอยู่ที่ 10 ความทนทานก็คือ 11 ความแข็งแกร่ง 14 ความชำนาญ 13 แล้วก็ค่าความฉลาดกับความศรัทธาเท่ากันอยู่ที่ 9 ส่วนค่าที่ต่ำสุดก็คือค่าพิศวงนะครับก็คือ 7 ซึ่งสำหรับคลาสนี้นะครับเริ่มต้นมาจะมีอุปกรณ์ให้ทั้งหมด 3 อย่างนะครับในส่วนของอาวุธก็คือ ดาบยาว 1 เล่ม ง้าวปลายขวาน 1 ชิ้น แล้วก็โล่สามเหลี่ยม 1 อันนะครับซึ่งโล่สามเหลี่ยมนะครับก็จะดีมากครับเพราะว่าต้นเกมจะสามารถกัน damage กายภาพได้ 100% เต็มเลยครับลองดูให้เขาตีตีมาพี่ เห็นไหมครับไม่เข้าเลย เลือดเราไม่ลดเลยนะครับแต่ถ้าว่านะครับคลาสนี้จะมีปัญหาช่วงต้นเกมก็คือ สิ่งที่เรียกว่าน้ำหนักอุปกรณ์นะครับก็คือ จะค่อนข้างหนักเลยครับลองสังเกตดูจากการกลิ้งได้นะครับดู การกลิ้งปึ๊บ โอ้โหช้ามากดูฮะ ซึ่งวิธีแก้ช่วงต้นเกมนะครับก็จะไม่ยากก็คือการถอดเงาปลายขวานออกครับก็ทำให้น้ำหนักเรา อยู่ในระดับปานกลางซึ่งสามารถกลิ้งได้เร็วขึ้นนะครับนี่ปานกลาง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ใช้ได้ละต่อมาแล้วครับจะมาดูในส่วนของชุดเกราะกันดีกว่าครับผมชุดเกราะเริ่มต้นของคลาสนี้ค่อนข้างเป็นชุดเกราะที่ดีมากเลยครับเพราะว่า ให้พลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงน่าจะสูงสุดในคลาสเริ่มต้นทั้งหมดเลยนะผมว่า เทียบกับชุดเกราะคลาสอื่นๆแล้ว จัดว่าใช้ได้เลยฮะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อชุดเกราะในช่วงต้นเกมสำหรับคลาสนี้นะครับจะค่อนข้างเหมาะกับ มือใหม่ที่เพิ่งเคยจับเกมตระกูลนี้ครั้งแรกนะครับเนื่องจากว่าคลาสนี้ให้อุปกรณ์ค่อนข้างดีก็คือดาบยาวที่มี damage ค่อนข้างโอเคเลยฮะแล้วก็โล่กับโล่สามเหลี่ยมนี่ จัดว่าเยี่ยมเลยบวกกับชุดเกราะที่มีพลังป้องกันสูงมาดูกันในส่วนของ skill ของอาวุธนะครับ skill ของดาบที่ใช้มาจะเป็น skill ตั้งท่านะครับถ้าเรากดการโจมตีเบาก็จะเป็นแบบนี้ฟันเสยขึ้นมาโอเคนะครับไปการโจมตีหนักนะครับก็จะเป็นการแทงเข้าไปโอเคมาลองกับศัตรูดีกว่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำคลาส Vagabond หรืออัศวินเร่ร่อนนะครับก็ถ้าถูกใจรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะได้มีคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ